เาสมัาแล้วครับพี่น้องสมมาแล้วแต่ว่ากัเดี๋ยวรูประมัดแปดเปอร์เซ็นต์กับสภาพันตรงเปลี่ยนเปลี่ยนมุ่งเปลี่ยนมุ่งยังไงเหมือนกาทีตาต้องมาไว้กันใน่ก่สนสลับองเสรจับจำแนงกันพี่น้องนี่ครับตาดมุงดุยปุยล้วละเออเนาต้องไปสมยังอยใส่ใส่ใส่ไปชัวข้าวพี่น้องใส่ชัวข้าวอนมาเป็นกังท่นๆ่าน่นนครับผมกาลันวนครับีน้องคือกาลันือ กระดุมก <si suppression> ็ <descon fin anta> มาพังปวนนะครับนี่นะครับมานดูโตบ้างเี่ยนมุมเกี่ยนมาเกีนยะมาเลยโอ้โจะ้องเกี่ยนมาเรียบร้อยครับผมสามสออเอเอาประกของประกองได้อยวยุ่ เ้าเอาเขาไหมคือตวรพี่น้องเขาี่เตัาครับดื้อเขาจ้มาอสั่งหัครันตัวลุดมันอ้วซากอารสั่เนาะ ออนาดโั๊กโยกตั๊กที่พี่น้องนั่งถือเนะเาะต้องหุรอนด่วนมาแต่ยันของอืมเมีก็ได้ยุ่มไปอีกแล้วอ๋อยุ่มแล้วยุ่มยิ่งอ๋อเขาเหมือนถือยกอ๋อถือกันกระทำกันได้เอาพ่น้พี่น้องเอากันไ่เลยครับอ๋อเอาไล่ครับเอาไล่ยุ่มเจ็ดแปดตัว ฟังดดดดูดดูดดดดเท้าขาดเจ้าเทที่เขานักาดเจาเทที่เขารับสมมมาเาเีรไงพี่น้องก็อยากลุงแต่เน้บาดตงนี้เาเกียอยู่คยร์ไงพี่น้องเกบซ้ำฟ้ามือนะครับในกล้องตัวอาจจะน้อยครับพี่น้องราะว่า

โดดโดดโดดจังหวะนี้ครับพี่น้องจังหวะนี้ครับโอ้ยปลาขาวเคปลาปลาอย่างเนี้ยพี่น้องเขาเป็นแบบอุ้ยพี่น้องมึงเอรครับเกือบเคืองรู้ครับพี่น้องจังหวะนี้ครับโอ้ยครับเขาเนี้ยฮะโอ้ยคุณเด็กเขาโอ้ยทา้งหมดกระโดดดีเอ้าโดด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 เอ้าโดดโดดเข่าดีกันครับท่างบุ้ชมครับพี่น้องมึงเอรนะครับเอ้า ว่าะดุนี้เขาดีกว่ามูครับพี่น้องเอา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 นี่แหละครับเขาดียังสิแหละครับผมเขาดียังสิแหละไปแห้งอยู่นี่ครับก็ต้องตั้งโดนก็ต้องตั้งโดนเขา ว่านเหียครับเหียเพื่อเหี้เพีอฝังเหนือยกงอสองขาดักเอาปลากระโดดครับพี่น้องดักเอาปลากระโดดเนนี่ครับเป็นแหี้ยวไปแล้วครับผมยกงอแหี้ยวไปเป็นเหี้ยวๆไปบางครั้งซ้อบแล้วสอบดีเลยครัพี่น้องบางคั้งก็ลองซ้อบนะครับ ขาดหลายคงขาดไปยน่งไบเราไป็นอกมาเกียวรายก็ลำโท เด้งโดงโดงเดงโดงเดงเดงโดงคือตวไปแล้วไปแล้วไปแล้วอุ้ยอู้หูอุ้ยอืเออขาขาเกียรตนเ่ยแม่ไ่เงี้ยแค่ เอวครัลงวีก็ลงี่็ลอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้อุ้ยอุ้ยอุะเาที่เขาเอาดีเขาดีสั่นอ๋อครับตัวน้อยบเอาดอกเลยสั่นว่าขั้นั้วท้องพุ่กระโดดแล้วทองพุ่กระโดดที่กันเอาขกัน อันนี้ก็ต้อตงตั้งโดนนะท่านว่าอันนี้ก็ต้อตงตั้งโดนครับพี่น้องโดนหรอกโมเกิล10ปีครับหาถึง10ปีเท่านั้นหาถึง10ปีเท่านั้นครับผมเขบาบอกมาคือเจ้าครับมาคือเจ้า อน้มาแล้วมาแล้วเราตำก็หาตัวครับพี่น้องเด็นแล้วเห็นแล้วนี่ครับเดินสุบาทด้วยพี่น้องบอมีบาทเฝ้าครับแป๊บเดียวในชั่วโมงหนึ่งบอตำก็สิบหกจุด่านำโยกอยู่ก่อนครับพี่น้องคนนลิงดาจะเป็นโดนต้ยกนะครับ,ตบแต่ว่ามันมีนี่กางโดนว่าไรยามันของนะครับนะข้อ,อ,ขอ,อ,อโยกอยู่แต่ว่ามันก็ยังเข่าอยู่ด้วพี่น้องครับอบอเมนว่าบอเข่านะเข่าสุบาทน,นะน,นะนี่ครับเข่าสุบาทครับ บับาทซีบาทหานะบาทว้าโขวก็ได้บาทโขวก็ประมาณคืงกิโลได้อยู่ครับอาจจะก็ถึงโลประมาณคืงกิโลอยู่แต่ว่าก็ถือว่าถีกหลายพี่น้องเนะาะจักสองสามจะว่าพี่น้องก่อนจะอันล่าพระจ่ายพี่น้องไปครับแต่ปากตัไหลก็แช่นอนพี่น้องเด้อะนี่ครับงกข้าวเดียวครับพี่น้องเพิ่งจะลงมานะครับที่งานจากเกษตรสมบูรณ์นะครับจังหวัดชัยภูมิครับพี่น้องมองนี้ให้ไม่ยู่งก็ได้ว่าสา,านะเราต้องปายหยัดก็ได้นะครับนี่ครับ เห็นว่าบ่ดูดกับโเก็นะวกปลาขาาจีมันบ่ดูดด้ยพี่น้องนะปลาขาากีนะครับปลากระมังบ่บ่ดูดนะพี่น้องแต่ว่าปลาขาาสวยจะดูดยุ่นะครับสะดุงเล่นก็ได้ยุกครับแต่ว่ากะพ่นาเนียนพี่จังสะดุงนี่ได้พี่น้องด้วยกูถือผูบอนะครับไมยได้หม่องได้ได้หม่องกูได้หม่องยุหม่องดีก็ได้เังสีแหละครับพี่น้องหาอยู่หากินครับได้หม่องมานครับชื่อเชงสีแหละครับพี่น้องนี่ครับผมนกจังได้กับเขาครับ คือว่าเข,าข่าครับเข่าดีคือตัวเล็กพี่น้องเอา้าขอบคุณเอฟซี C ครับพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมครับขอบคุณท่านผู้ชมแล้วก็เอฟซี C นะครับที่เข้ามาเบิ้งแล้วก็าฝากคอมเมนต์นะครับฝากสแสดงความคิดเห็นนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์น,น้อพี่น้องเด้อเอ้าจังหวะสุดท้ายท้ายสุดสุดท้ายท้ายสุดเออเข่าคือนเราครับผมนี่แหละครับทายย้ายยังไงก็ทีกับพี่น้องท้ายพื้นเหนือกับตีพื้นเหนือกับพี่น้องตรงปายท้ายปูไม่นะ เออเดี๋ยวพันสีน่อยชัยเอ,อเอาจบคลิปเพียงเท่านี้เด้พี่น้องต่อกันไม่คลิปหนาครับผมสวัสดีครับ